สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับกับวิดีโอนี้นะครับกับช่วง COIN of THRONE นะครับต้องต้องน่าจะบอกเป็นแบบนี้นะครับ หรือจะบอกเป็นรายการได้ไหม อ่าตอนแรกผม ผม create ว่า จะสร้างเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จะจะไลฟ์ตอนสามโมงเช้านะครับ แต่ทีเนี้ยไมค์ไม่ดังก็ ก็แก้ปัญหาอยู่นาน แล้วก็เซตใหม่หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ กลับมาไมค์กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เนื่องด้วยนะครับเราเราเราจะไม่ไลฟ์แบบยาวๆอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะมาอัปเดตกราฟ นะครับ อัปเดตกราฟแบบเป็นเหรียญแต่ว่าเราจะมาพยายามจะมาทุกวัน นะครับพยายามจะมาทุกวันนะครับ ก็วันละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแบบนี้นะครับ กับ ช่วงหรือรายการดีนะครับ รายการก็ได้เนาะห้านาทีก็ถือว่าเป็นรายการละนะครับ กับรายการ COIN of THRONE นะครับ ซึ่งเราจะ ไม่ดูมากกว่าสองเหรียญนะครับ เพราะเดี๋ยวจะงงกัน เพราะเราจะปิดชื่อปิดชื่อไว้แบบนี้นะครับ แต่จะมา พยายามจะมาทุกวันหรือว่าอย่างน้อยก็วันเว้นวันแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป อัปเดตกราฟกันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้จอยกลุ่ม Line หรือว่า Telegram หรือว่ายังไม่ได้ติดตาม YouTube นะครับ ก็ ลิงก์เนี่ยผมวางไว้ในโพสต์นี้ให้แล้วนะครับ ก็ไปกดจอยกันได้นะครับ อ่าโอเคเบราว์เซอร์พร้อมนะฮะผมก็จะ share screen นะครับ อ่า นะครับ ผมก็จะปิดไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งกราฟอะไรไม่รู้แต่ว่าดูน่าสนใจดีนะครับ ยกมาเป็น case study หรือว่าในกรณีศึกษานะครับ อ่าเพื่อเก็บประสบการณ์แบบนี้ได้ได้ดีนะครับ กราฟอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคา สามหมื่นสี่พัน นะครับ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ อ่ะ ซึ่งกราฟอ่าที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ ผมก็มอง ในรูปแบบไว้ประมาณ สามถึงสี่ นะครับ รูปแบบนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มองไว้เยอะเลยนะครับ อ่าเรามาดูแบบอ่ะยังไม่มี chart pattern ออกก่อนนะครับ เรามองกราฟเปล่าๆตอนนี้นะครับ นี่เป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะครับเขายืนบนนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อี เอ็ม เอ Ribbon นะครับได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยเขาหลุดนะครับในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Ribbon ก็คือหลุดก็คือในที่นี้คือปิดแท่งเทียนครับต่ำกว่านะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ยระหว่าง สิบ นะครับถึง ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับที่ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ปิดลงมานะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ร่วงลงมานะครับเอ่อก็ ลงมารับอยู่นะครับ โซนแนวรับประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ แล้วก็รับอยู่มีการเด้ง rebound ขึ้นไป แต่ว่า ในการเด้ง rebound ขึ้นมาเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับเขาก็เด้งขึ้นมาแต่ว่ายังติดนะครับในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Ribbon อยู่ เพราะก่อนหน้านี้ตัวของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวรับ นะครับ เป็นแนวรับมาโดยตลอดเลยนะครับ พอแท่งเทียนเนี่ยลงมาปิดต่ำกว่านะครับ อ่าไอตัวของเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Ribbon ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมองได้ว่าเป็น เป็นเป็นแนวโน้มขาลงได้ไหมก็ก็ก็ยังไม่ confirm ซะทีเดียวเพราะว่า อ่า ตรงเนี้ยนะครับเขายังไม่หลุดนะครับ แนวรับประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ ขึ้นมา retest ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เขาจะเขาเขาจะปรับตัวลงมาไหมนะครับ ถ้าเขาปรับตัวลงมานะครับ แน่นอนแหละนะครับเขาเคลื่อนที่อยู่ใต้เส้นค่าค่าเฉลี่ยแบบนี้ก็มีแนวโน้มโอกาสที่จะปรับตัวลงมา แต่ว่าถ้ารับอยู่เนี่ยเขาก็จะเป็นอาการแบบประมาณว่า อ่า double bottom แบบนี้นะครับ ผมลบออกก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะอาจจะปรับตัวย่อลงมานะครับ แล้วก็ทำในลักษณะของ double bottom นะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเขาไม่หลุดนะ ถ้าเขาไม่หลุดเนี่ยเขาต้องผ่านโซนเนี้ยไปให้ได้ ก็คือ เป็นโซนที่ เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Ribbon เนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวต้านก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า เขากลับขึ้นไปพุ่งกลับขึ้นไปแล้วก็ยืนได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นมาทดสอบ ไฮเดิมตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ pattern อื่นเนี่ยที่ผมผมผมได้มองไว้เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ อ่ารูปแบบแรกเนี่ย pattern แรกเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเขาอาจจะเกิดเป็นเป็นในรูปแบบของ descending triangle ก็ได้นะครับ ได้ไหมนะครับ ถ้า ถ้าเขาย่อลงมาเนี่ย ย่อลงมาแล้วไม่หลุด สามหมื่น ดอลเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะ ปรับตัวนะครับขึ้นไปนะครับ ทะลุนะครับ แนวต้านนะครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็มาทดสอบนะครับบริเวณนะครับไฮเดิมตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะฟอร์มตัวนะครับเป็นในในลักษณะของ อ่า descending triangle นะครับ แล้วก็เบรกลง ซึ่งตาม pattern นี้โดยมากเขาจะเบรกลงนะครับ มากกว่าเบรกขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเขาสามารถทะลุนะครับเบรกขึ้นไปได้เนี่ย break high ตรงนี้ไปได้ก็ ก็มีโอกาสที่ขึ้นต่อไปประมาณถึงประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับ ดอลลาร์ อ่ะ โอเค นี่คือนี่คือรูปแบบแรก pattern แรกนะ แล้วก็ ในในในรูปแบบถัดมาเนี่ยนะครับ ที่ผมมองไว้ว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือในรูปแบบของ อ่า symmetric นะครับ triangle แบบนี้ นะครับ อ่าเป็นสามเหลี่ยมแบบว่าอ่ายกยก low แต่ว่าไม่ทำ high ใหม่ ยก low แล้วก็ไม่ทำ high ใหม่แบบนี้นะครับ พอเขาบีบสามเหลี่ยมมากๆเนี่ยนะครับ เราก็รอจังหวะไงนะครับสมมติว่า เขาเขาเขาปรับตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะยึด high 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 ตรงนี้เป็นหลัก อ่ะถ้าเขา break high นี้ได้นะครับ เราก็ follow buy นะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ หรือว่าเขาปรับตัวลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อแบบนี้นะครับ เราก็ยึด low ตรงนี้นะครับ ในการที่ถ้าเขาเบรกลงมาเราก็ follow นะครับ sell ลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะรอหลุดนะครับ แนวรับ สามหมื่น ก่อนก็ได้แบบนี้นะครับ นี่คือ อ่าใน pattern ของ symmetric นะครับ triangle แต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ย คือ pattern เนี้ยมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลง แต่ว่า ในสถานการณ์ตอนนี้มันก็อาจจะออกได้สอง สอง สอง สองหน้านะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจาก indicator เนี่ย ถ้าเราไปดูใน time frame frame อ่าถอยออกไปใน time frame week ก็แล้วกันนะครับ time frame week เนี่ยนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปิดบวกอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากปิดบวกปั๊บเนี่ยนะฮะ อ่าก็มีการนะครับร่วงลงมานะครับในในในแท่งของสัปดาห์นี้คือสัปดาห์นี้ยังไม่ปิดแท่งสีดำนี้ไม่ใช่นะ คือคือเป็นของสัปดาห์นี้นะครับ พอไปดูอ่าใน time frame day เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย เขาเกิดเนี่ย อ่าปิดแท่ง อ่าปิดแท่งลบเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสีสีสีก็จะเป็นสีแดงนะครับ มีอ่าแท่งแดงหรือว่าแท่งดำเนี่ยนะฮะ อ่าสามแท่งติดกันแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแท่งในวันนี้ก็มีโอกาสใน time frame day เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปิดเป็นเป็นเป็นลบนะครับ ก็อาจจะปรับตัวลงต่อแบบนี้นะครับ มาด้านล่างประมาณ สามหมื่น นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็กลับไปที่ time frame นะครับ สี่ ชั่วโมงต่อนะครับ นี่คือ อีกรูปแบบหนึ่งที่ที่ได้มองไว้ใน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 รูปแบบที่สองนะครับ ส่วนรูปแบบที่สามเนี่ยที่ที่มองไว้นอกเหนือจากอ่า symmetric triangle แล้วก็ ascending triangle เนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าเนี่ยเขาอาจจะเกิดเป็น falling wedge ได้นะครับ คือเราเรามองไว้หลายมุมมอง แล้วก็พอกราฟเคลื่อนที่นะครับ เฉลยออกมาเรื่อยๆเนี่ยครับ เราก็จะรู้แล้วว่าโอกาสที่มันจะออกเป็น pattern ไหนมากกว่า pattern ไหนไม่ถูกต้องอ่าผิดแล้วนะครับ ไม่มีโอกาสที่เกิดขึ้นเราก็ตัดทิ้งอะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนของ falling wedge เนี่ยนะครับ ก็คือเขาก็อาจจะนะครับไม่ผ่านโซนนี้นะครับ แนวต้านประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ หรือว่ากลับขึ้นไปนะครับ แล้วไปหยุดอยู่โซนนะครับ ประมาณ อ่ะประมาณโซนนี้นะครับ ระหว่าง อ่าโซน Golden Pocket ระหว่าง หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ หกสิบห้าจุดศูนย์ แบบนี้นะครับ อาจจะทะลุอ่า สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็มาติดติดอยู่บริเวณนี้นะครับ ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่น นะครับ แล้วก็ ปรับตัวลงมาเนี่ย ถ้าเขาหลุดนะครับ แนวรับ สามหมื่น ก็ เราก็วัดตามอ่า Fibo นะครับ retracement เลยครับ อ่าไหนเอ่ย อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยว อ่ะโอเคนะครับ ก็มีแนวแรกนะครับ ที่เป็นแนวรับก็อยู่ประมาณโซนนะครับ อ่าคือที่ที่ผมวัดเนี่ยผมวัดชุดนี้นะ ที่ที่ขึ้นมาเนี่ยครับ หลังจากอ่าโควิดมาเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ ผมก็วัดชุดเนี้ยนะครับ อ่าหลังจากที่ทิ้งตัวลงมาหลังจากโควิดนะครับ ผมก็วัด retracement ของของของชุดนี้นะครับ แล้วทีนี้พอเราเข้ามาดูในอ่าใน time frame ย่อยนะครับ ลงมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าโซนโซนที่ Fib มันอยู่เนี่ยนะครับ อ่าช่วง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโซนที่มีการกระจุกตัวของราคานะครับ ที่เป็น อ่าอาจจะมีนัยยะสำคัญเกิดขึ้นนะครับอ่าโซนแรกก็คือ โซน สามสิบแปดจุดสอง นะครับ โซนเนี้ยก็ก็หลังจากที่เขาพุ่งขึ้นมาเนี่ย หลังจากทะลุ high ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาได้เนี่ย ก็มีโซน Fib นะครับ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ที่เขายึกยักยึกยักอยู่นะครับ แล้วก็เลือกทางขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาติดอีกอยู่โซนเนี่ย อ่า สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย ก็ยึกยักนิดนึงนะครับ หลัง หลังจากนั้นก็เบรกนะครับ พอผ่านขึ้นไปได้เนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นต่อ อ่า เราก็มองตามแนวรับตาม Fib เลยครับ ก็แนวแรกก็อยู่ประมาณ อ่า สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน แนวต่อไปก็อยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าหลุดลงมาอีกโซนเนี้ยสวยมาก คือผมอยากเห็นมากเลยนะ นะครับ ก็คือโซน อ่า ช่วงนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย โซน Golden Pocket ก็คือประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ แต่ว่ามัน มันจะเกิดขึ้นไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องรอดูนะครับ เรา เรา เราก็เทรดตาม อ่า หน้างานไปนะครับ ถ้า ถ้าเขาลงมาตรงนี้นะครับ แล้วรับอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีสัญญาณ buy แบบนี้ เราก็ buy ขึ้นไป แต่ว่าถ้ายังไม่มีสัญญาณ buy นะครับ เราก็รอก่อนดูว่าเขาจะหลุดไหม ถ้าถ้าหลุดเนี่ยก็นี่เลยนะครับ รับประมาณ สองหมื่น สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ นะครับ อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็อัปเดต สั้นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว มาอัปเดตกันต่อนะครับในในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตทุกวันประมาณ ห้า นาที สิบ นาที หรือ สิบ นาทีนิดๆประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ ถ้าไม่ผ่าน ขึ้นไปยืนบน อี เอ็ม เอ Ribbon ได้คือประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน นะครับ โอเคนะครับสำหรับ COIN of THRONE นะครับ อี พี สิบห้า นี้นะครับ ก็ขอจบนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับ ก็บ๊ายบาย โชคดีในการทำกำไรนะครับ